สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะช่องภูผาชัยชาแนล
นะเอาเขาอีก
โอ้คลิปนี้ยังไม่เอาเลยครับ
เออ
นะครับ
ผมว่าได้เพียงแค่นี้แหละผมต้องไป
เขามีประเด็นอยู่ว่ามีคนบอกว่าพี่นะลุงไม่ให้พี่นาทีเข้าพื้นที่แล้ว
นั่นน่ะดีลุงยังงงเลย
เออ
ฮะ
เล่นแล้วเหรออ๋อผมยังไม่ได้เล่น
ไม่ทันเขาแล้ว
จริงๆนะไม่เป็นไรครับ
ไม่ทันเขาแล้วพี่อ่ะพี่มา
ก็ยังไงครับก็ดูครับ เดี๋ยวเอาหัวข้อ
ไปไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีเมื่อกี้ก็ดวงอะไร
เออเดี๋ยวพี่หนึ่งต้องไปเกียร์นะเกียร์ตัดนี่
พี่ชัยนะ
ครับ
ตัดทำไม
ลงเลยครับ สดๆบทไม่ต้องเอฟเฟกต์ครับ
หมดแล้วคุณ
ตลบเลย
พี่มาช้าไงชิดเล่นไปแล้ว
โอ้ยผมมาเหรอ
โอ้คลิปมันปังเลยนะ
อือหือปังก็ไม่คือผมหลอกคลิปผม
หลังบ้านเป็นหมื่นแล้วชั่วโมงป่ะ
โอ้ยคลิปผมไปเป็นหมื่นแล้ว
เออ
เดี๋ยวผมเลยกระชากหัวข้อใหม่ไลบี้แอดชิด
อยู่วัดดีอย่าฟังหมอลำคุณว่าไม่จบไม่จบผมบอกชิดแล้ว
เออ
อยากบอกหมอลำไม่รู้หมอลำ
โอ้โหมาหมดทั้งเอว
บอกไอชิดแล้ว
ทั้งเสียงทั้งเอวมาหมด
มึงเคลียร์
อืม
ไม่ FC เขาฝากมาถามพี่
เคลียร์เลย
ว่าพี่ไม่ไปตามหมอลำเหรอ
เนี่ยมึงเปิดเดือนเนี่ยทั้งวันเลยน่ะ
อืม
อะไรก็หมอลำไม่รู้ลุงพลน่ะ
เอามี FC คอมเมนต์ถามก็คลิปแรกผมบอกว่าพี่เข้าทุ่งนาไม่ได้ใช่ไหม
นี่นะครับ อืม
พอมาดูคอมเมนต์ FC เขาบอกว่าเอ้าถามพี่นาทีนี่ไม่ไปตามหมอลำเหรอ
เมื่อเอานะ
อืม
นู่นน่ะไม่จบพูดเลยอย่าเพิ่งไป
อ่ะดูทางนี้ก่อน
อย่าเพิ่งเข้าไปอยู่ที่ก่อน
แล้วเผื่อลุงไม่เห็นแสง
บอกแกก่อน
เพราะว่ามันมืดแสงไม่พอ
นี่กำลังคิดว่า
ต้องสาด เพราะลุงถอดดับสปอตไลท์แล้วแสงโหลดเลย
แบบ
นี้
บ้านแอดมินสวยมากเลย
เป็นประวัติการนะ FC บ้านหลังเวลา3วัน
3 วันเสร็จ แม่เจ้าโว้ยโอ้โห3 วันเสร็จ
ถ้าเอาแบบจริงๆอะนะ ฉาบ1วัน แอม1วัน วันที่แอมเนี่ยวันเดียวกับปูกระเบื้องเลย
อืม
โอ้โห วันเดียวลุงวางสองหน้างานพึบเดียวอะเสร็จแล้วเนี่ยยายแนวก็คือจบเลย
จบเลยนะ
ใช่ครับ ก็พรุ่งนี้ใส่ประตูอีกบานเดียวก็โอเคแล้ว พรุ่งนี้ก็ใส่
นู้นด้านหลัง
ใส่ตังวงกบเรียบร้อยแล้วใส่ประตูอย่างเดียว นี่นะครับ คือวันพรุ่งนี้น้องเต๋อสามารถเข้ามาอยู่ได้ เดี๋ยวไฟจำมาจากบ้านลุงจิมก่อน บ้านเอชิดบ้านน้องเมฆก็ได้เพราะน้องเมฆเป็นเบเกอร์ธรรมดามันจำเสียบปลั๊กตรงนั้นมาใช้งานได้ก่อน เพราะว่ามันเป็นเบเกอร์ ถ้าเป็นคอน sumer มันจะดึงกันไง มันจะโหลด
ไปดูที่อนามัยมีรูปผู้หญิงผู้ชายคู่กันบอกห้องนี้เข้าพร้อมกัน
ครับพร้อมกัน
ครับ
เต๋องานเข้าแล้วเต๋อ
คิดได้ยังไง
ไปไหนมาวันนี้
ก็ไป
กู้งาน
ซื้อเสื่
กู้งาน
ฮะ
อมาปูที่
กู้งานบอกไปสิอย่าทำดูอย่าพูดดูดี
FC เวลา FC มาเขาไปยืนอ่ะเขาบอกว่าร้อนมนก็เลยว่าเดี๋ยวไปซื้อเสื่อมาปูให้3จุดมีลานองค์ปู่แล้วก็ตรงองค์ปู่ใหญ่ก็จะมี2ผืน
อืม อืม
ตอนเที่ยงเวลาเขาไปคุกเข่าไปกราบอ่ะหรือไปเหยียบมันจะไม่ร้อนเพราะเรามีเสื่อรอง
เอาจริง ใช่เอาจริงเอาความจริง
ครับ ว่า
กู้งาน
อู้งานบอก
กู้งานที่เขามาทำงานนะพี่นาทีเห็นใช่ปะ
เดี๋ยว
พี่เอชิดนะครับทำงานตอนเช้า
เออ เออ อ่า
มาทำงานตอน9 โมง
เออ
นั่นนะคือเช้าสุดที่ทำงานครั้งเดียวที่เหลือ
เดี๋ยว ชี้ก่อนอันนี้
เที่ยงทำ
ถือหน่อย
ครับ
อันนี้ได้ค่าหัวแบ่งกับลุงได้มา7,000จ่ายค่าลำไป2,000แบ่งกับลุงคนละ2,000
อะไรอ่ะ
วันนี้ค้างหวยเหลือได้7,000
เหลือแค่เนี้ย
เหลืออยู่แค่นี้
โอ
เหลือ
้
7,000จ่ายค่าลำไป2,000 แบ่งกับลุงคนละ2,000
ครับ อืม
แบ่งกับลุงให้ลุงเอาไว้เติมมาวันนี้
ครับอ่ะ
อ่ะ ลุง
ไฟตาแม่ฮันนี่อยู่ไหน
วันนี้เหลือ7,000
<laughs>
แบ่งคนละ2,000เหลือ7,000
อะไร
วันนี้เหลือแค่นี้
มาตอนนี้นะ
จะร้องให้เราแค่หูเก่าไม่ได้ปากแปรก็ไป
อีกอย่าง
นะ
อีก
มาเลยก็ยิงนางลำนี่พูนเขาลำพูน
เออ
เขาไล่มาเปลี่ยนชุดจ้ะลุง
เอาเปลี่ยนชุดมาอีกว่า
ลำแล้วบอก
ลำอีกเขาเปลี่ยนชุดอีก
น้องน้ำมนต์รำหรือยัง
ลำแล้ว
ไม่น้องน้ำมนต์รำคู่กับไอ้มนต์สองคน
ยัง
มือคำกับพักกันแลนหาหลอดไฟอีก
โอ้ยเนาะ
งานลำตลอดเลยสิครับงานลำมีตลอด
ก็ล่ำเบิดมือไปจ้ะลุง
ลำพูดเลยบ่
ได้เวลาลำเลยเวลาละ ต่อไปก็ลำเลยถ้าบ่ายคล้อยมาบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามก็ลำเลย
ไปตีนจุกก็อีก
FC เพิ่นบอกว่าให้รำสวงแรงเพิ่นย่านน้องฮ้อนไหมครับ
หนอทุกก็ยืนให้หัน ไปยืนให้กำลังใจหันมาเป็นยังดอก
เพิ่นบอกให้น้องน้ำมนต์รำช่วงเย็นๆหน่อยน้องจะได้ไม่ร้อน
5 โมงล่ำเลิก2 ทุ่มเหมือนบ่
ไปดูหน้าน้ำมูลที่ดำปีแล้วเนี่ย
ดำแล้วครับเพิ่นโอ้ยรำมาตากแดดนะครับ
ตากแดดแม่
ครีมกันแดดต้องเข้าแล้วแหละ
แล้วพื้นกระเบื้อง
กำลังมาใจเย็นแม่
ตอนนี้ทุกคนถามหาครีมกันแดดแล้วล่ะ
กำลังมาผมกำลังตามให้สุดฤทธิ์
ตอนนี้ครีมผมก็ทีพีก็หมดแล้วกว่าจะหน้าขาวก็หมดแล้วรอ
หมดแล้วเหรอสั่งใหม่ ซื้อ
FC
100 ฟรีนะอ๋อมีอะไรจะ
ครับ ตอนนี้วันนี้ต้องการสุดคือเซรั่ม
อ้อนถึง FC ไหม
ครับก็สั่งหน่อยครับนะเจลอาบน้ำก็โอเคแล้วเพิ่มอีกก็ไม่เป็นตอนนี้คือต้องการ ครีมนะครับเจลล้างหน้าเจลล้างหน้าเจลล้างหน้าครีมแล้วก็เซรั่มครับ
ครีมอะไร อ๋อนี่ครับ
เพราะว่า จะได้หล่อๆเหมือนลุงพลฮะวันนี้ลุงแซงความหล่อไปปกติจะแซงลุงพล
นี่ครับ นี่ออนแม่ยก ออนแม่ยก
ถูกไว้นะบอก
ค่อยได้มา7,000ก็แบ่งคนละสอง
โอ้ยครับ FC เอ้ย พี่น้องเอ้ยลืมกดบอกซะเป็นทุเป็นตาลืมเลย
บอกเป็นตู้เป็นตาเป็นเรื่องเป็นราวบอกกดโอ้ยเขาก็บอกขึ้นให้แล้วเนาะเฮ้อ
โอ้ ย ป่านนี้มันก็ครบแล้วโอ้ยหนอคอยก็ว่าอยู่มันคือบนแลนมาเวลายังว่าอยู่ จนพี่นาทีเสร็จก็ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ครับ
ขอยบ่คุยเห็นแล้ว
โอ้ยหมดเลยหมดคำถามหมดมุกเล่นแล้ว
เบิดคำถามแล้วเรียนไปแล้วเด้
โอ้ย ใครเยอะก็ยังได้ของลุงหน่อยนึงอยู่บางหันน่ะ ก็ยังได้ท่าเต้นของลุงอยู่ นะครับ FC เมื่อกี้นะครับต้อง FC ต้องเข้าไปดูนะครับถ้าลีลาของลุงเต้นแวบๆแต่บาดใจสาวๆหัวใจจะวาย ครับ
บอกว่าอย่าขอมาลำ
ครับ <laughs> เอวอ่อนมาก นานแล้วนะ FC ที่เราไม่ได้เห็นลุงเต้นแรป นะครับเดี๋ยวเรามีโอกาสจะได้เห็นลุงเต้นอีกนะครับนะครับ ครับแต่ FC หายก็ไม่ได้เห็นนะครับอย่าหายนะครับ ความสนุกยังมีอีกเยอะนะครับวันไหนที่ลุงแกได้ ให้ความสนุกสนานกับ FC ครับก็จะแบบเต็มที่ให้กับ FC เลย นะครับรับรองทุกคนแบบมีฮา นะ เดี๋ยวสงกรานต์นี่รับรองสนุกครับนะครับเผลอลุงจะโดดสระนะ
ลุงจะโดดสระเลย
ไม่โดดก็ต้องเอาลุงลงสระเพราะอากาศร้อนสงกรานต์เล่นกันอยู่ขอบสระเลย
เอาลุงลำให้ได้ซะก่อน
<laughs> ลุงบอกไม่ลำแต่ลุงจะเต้นแรป ค่าตัวแพงนะ
ว้าว
ครับ
ผมเห็นเมื่อเช้าใครซ้อมเต้นแล้วนะ
เมื่อเช้า
นี่แหละคนนี้ เต้นแรป ลำไม่ให้ลำแต่ว่าจะเต้นแรปเอา
<laughs> เอาสูตรลุงก็สูตรลุงลุงบอกไม่ลำแต่ลุงจะเต้นแรป นะครับ ว้าย
มีการ
ลุงเดี๋ยวช่างดำว่างหันว่างตะโกนว่างหันน่ะลุงก้าวเข้าไปพอดีเลยนะเพิ่นก็ชะงักกึกเลยเอา
ใจเลยเข้าไปหลังเลย
ลุงก็ก้าวไปได้ก้าวหนึ่งพอดีแม่ช่างดำตะโกนขึ้นมา เพิ่นก็ชะงักตึกรุ่นแล้วครับโอ้ยเนาะ กำลังก้าวเข้า เพิ่นก็ก้าวเข้าไปได้ก้าวหนึ่งพอดีก็ช่างดำตะคอกขึ้นมาเพิ่นก็จึกรุ่นแล้ว
มันก็ตกใจเหมือนกันอะไรวะช่วยมันไล่วอกอีก
สุดท้ายมันมีน้องสี่ขาเข้าไป นะครับลุงก็ไม่เห็นก็ก้าวเข้าไปช่างดำก็เวกขึ้นพอดี
ตกใจว่า
ดังกว่าให้เข้า
โอ้ยนะ เอาซะไปว่าเป็นเลยนะแต่ละท่า โอเคครับ FC ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
เขามา
สวัสดีครับ
ยังกับมาคัด